ชาวบ้านที่เกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะคะ ออกหาปลิงทะเลหลังน้ำลด โดยเฉพาะดอเทศ ซึ่งเป็นปลิงทะเลชนิดหนึ่ง นำมาตากแห้งส่งขายต่างประเทศ มีสรรพคุณทางยาสูง ส่วนปลิงกาหมาดนะคะ นำมาทำเป็นเมนูเด็ดได้หลายเมนู กินเหมือนเอ็นไก่หรือหนังหมูนะคะ เนื้อปลิงนำมาเคี่ยวทำน้ำมันปลิงกาหมาด แก้แผลสด แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แก้อักเสบได้ผลดี ชาวบ้านเกาะสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะคะ ออกหาปลิงทะเลตามแนวโขดหินในช่วงที่น้ำทะเลลดลงต่ำสุด เพื่อนำมาตากแห้งและทำเมนูอาหาร ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะสุกร ช่วงนี้นะคะจะพบปลิงทะเลสีดำตัวนิ่ม ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดอเทศ มากที่สุด บางตัวมีความยาว 1 ถึง 1.2 ฟุตนะคะ เมื่อได้มาแล้วนำมาผ่าท้อง ทำความสะอาด ก่อนนำมาต้มให้สุกนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วจึงนำมาตากแดดให้แห้งเป็นเวลา 1-2 วัน เพื่อรอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อในราคากิโลกรัมละ 500 บาท เพื่อส่งขายไปยังต่างประเทศนะคะ เช่นจีน ฮ่องกง และไต้หวันนะคะ แต่หากรับซื้อตัวเป็นๆนะคะ ตกราคากิโลกรัมละ 25 บาท ซึ่งแต่ละวันนะคะชาวบ้านจะหาได้มากน้อยต่างกัน บางวันได้ 2-3 กิโลกรัม แต่บางวันได้มากนับ 10 กิโลกรัม ส่วนปลิงกาหมาดนะคะ เป็นปลิงทะเลอีกชนิดหนึ่งที่หาได้ตามโขดหิน แนวชายหาดและตามแนวหญ้าทะเลนะคะ จะได้ราคาสูงกว่าปลิงดอเทศ เพราะหายากกว่า ซึ่งปลิงกาหมาดมีลักษณะเป็นทรงกระบอกกลม คล้ายไส้กรอก ลำตัวยืดได้ มีลายสีน้ำตาล ลำตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำเล็กน้อยนะคะ มีสรรพคุณทางยาสูง ใช้ทำเครื่องสำอาง ดองน้ำผึ้งป่ารักษาแผล ช่วยบำรุงผิวพรรณ และบำรุงเรื่องข้อกระดูกได้ดี ขายได้ราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 3,500 บาท และนำมาทำเป็นอาหารได้หลายเมนูนะคะ หรือถ้าขายสดนะคะ ขายเป็นตัว กิโลกรัมละ 160 บาท หรือเคี่ยวกับสมุนไพร เป็นน้ำมันปลิงกาหมาด ขายเป็นขวด 20 ซีซีนะคะ ในราคา 100 บาท มีสรรพคุณรักษาแผลสด แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลเปื่อยได้ผลดี ส่วนเมนูต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่นิยมมากที่สุดคือ ยำปลิงทะเล หรือยำปลิงกาหมาดใส่มะพร้าวคั่วนะคะ
เอารสจัดสักนิดนะ
ไม่ ไม่
ไปว่าก็ตัวเดียว แล้วลูกพี่ลูกคน เอ๊ะ ไม่ สักขีดน้องนะ
นิดนึงก่อน
ล้างก่อนพระเจ้าค่ะ เกลือนะ
เอ๊ะ แต่มันเรียกมัดน้ำไม่ช่วยได้ยัง มัดน้ำไม่เด็ด
อย่าไปนึกถึงรูปมัน
จะเอาเบอร์รูปตั้งข้างหน้าเลยนะ
เออ อย่าไปนึกถึง อย่าไปนึกถึง อร่อย
มันกินได้
อร่อย
อร่อย
พ่อก็ไม่ยำก็ไม่เหนียวนะ
ไม่เหนียว รอบก่อนผมกินแล้วไม่เหนียว
รอบก่อนกินก็ไม่เหนียวเลย
หมูนี่มาทำอยู่คนเดียว
ค่ะ ทำคนเดียว
ถ้าว่าใครมาซื้อกามาดน้ำมันอะไรก็คือต้องมา
ค่ะ มาข้างมา
ยำอะไรก็ต้องมา
ค่ะ เขาต้องมาสั่งแบบนี้ว่าเลย แต่มันเบิร์นเขาทำไม่ได้ เพราะก็ยังไม่รู้สูตร ไม่รู้เคล็ดลับ ทำไม่ยาก อย่างคนพาไปทำแล้วทำกินไม่ได้ ข้าวมั่งเลยมั่งไปเลย ถึงทำกามาดดองมากัน อย่างคนเอาไปดอง ดองจนเหม็น ใจห่านใจกันไม่ได้ก็ต้องทิ้ง ต้องเสียเบี้ยไปได้ของเบี้ยไปนั่นเลย ไม่ได้ไม่รู้เขาเลิกมาพวกเสือปั๊บ มาทำไมที่เนาะ ออกปากไง นั่งกันลงปากแล้วอย่างที่ก็มาให้มาทำ พอเราเพื่อนเราได้มาให้ดอง
ตึงแต่เราทำไงได้แปลงว่าช่วงอย่างนี้
ฮะ
กามาดกับดอเทศเนี่ยได้แปลงว่า
ไอ้กามาดแปลงว่าหรอก
กามาด
เพราะกามาดนั้นเป็นยารักษาโรค ถึงไอ้มันก็ดอเทศนะ กามันเป็นยานะ แล้วมันกันเดี๋ยวก็ต้องส่งไปประเทศจีน ก็ไปแปรรูปกันหนู
ดอเทศนี่ขายโลเท่าไหร่คะ
กิโล 500
ค่ะ
ค่ะ
ตึงรับซื้อตัวเป็นๆ นี่โล
กิโล 25 บาท
ตึงกามาดเนี่ยค่ะ
กามาดนี่ก็จะเป็นโล กิโล 160
ตึงกี่โลต่อได้ 1 โลเอง
ก็ 10 โล
ได้ 1 โลเอง
ค่ะ
ขายโล
ก็อย่างที่มันไม่แน่นอนหรอก เราก็มาซื้อมาแล้วก็คือได้มาแล้วเราก็ไม่มาซื้อก็มาคือก็มันไม่ได้ รายได้มันไม่แน่นอน
นึ่งขายโลเท่าไหร่คะ ตัวเป็นๆ มันนี่เลย
แล้วเป็นโล 106
โล 106 ค่ะ ก็ไปทำอะไรได้มั่งคะ
ก็นี่มันทำได้หลายสิ่งหรอก ทำเป็นเครื่องสำอาง ทำเป็นยาหม่อง ด้วยก่อนมั่งอันกินก็ยำก็ได้ แกงคั่วก็ได้ นั่นแหละ ถึงเอามาเคี่ยวน้ำมัน หรือว่าดองเหล้ายา ดองน้ำผึ้งหลวง เป็นยาทางเพ
สรรพคุณมันบำรุงอะไรได้มั่งคะ
สรรพคุณนี่ถ้าคนว่าแรงแรงหน่อยก็มันจะกระตุ้นให้มีน้ำ มีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วว่ามัน